รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ วันนี้ปุ๋ยรุ่งอรุณจะพาเราไปพบกับ CEO หนึ่งในผู้บริหารของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่บอกเล่าถึงความภาคภูมิใจในการสนับสนุนกิจกรรมดีๆกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่นโครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อมปลูกป่าเพื่อแผ่นดินที่ประสบความสำเร็จไปแล้วกับการปลูกต้นไม้ถึง 50,000 ต้น
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคุณสิทธินีนะครับที่มีโครงการดีๆเป็นโครงการที่ทำเพื่อประเทศชาติตรงนี้ ผมเองในนามบริษัทปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้งปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับก็ยินดีให้การสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้และยังมีองค์กรที่สำคัญก็คือได้ไปร่วมมือกับทางวัด ขณะนี้ทราบว่าไปร่วมไม้ร่วมมือกับวัดในจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเชียงราย ตรงนี้เพราะว่าพระเป็นผู้นำทางความคิด เป็นผลรวมของความศรัทธานะครับ และพระ จึงเป็นศูนย์กลางเป็นผู้นำในการฟื้นฟูป่าได้ดีที่สุดนะครับถือว่าทุกคนที่ไปร่วมไม้ร่วมมือ ได้อานิสงส์ผลบุญด้วยกันนะครับทำให้พื้นแผ่นดินถิ่นไทยเราได้ ชุ่มชื้นมีฝนฟ้าตกตามฤดูกาล
วันนี้คืนผืนป่าไปแล้วถึง 50,000 ต้นและพร้อมเดินหน้าในการปลูกป่าต่อไปเพราะป่าที่สมบูรณ์ย่อมเอื้อประโยชน์มากมายให้กับผู้คนตามคำกล่าวที่ว่า ป่าสร้างชีวิต และนี่คืออีกหนึ่งผลงานของตลอด 50 ปีของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปนะคะที่อยู่เคียงข้างกับคนไทยมาอย่างยาวนานและพยายามที่จะสรรสร้างสิ่งดีๆและกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมให้ยั่งยืนตลอดไปค่ะ